สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กัลนมแม่นะคะ มาไลฟ์ให้ความรู้ค่ะ แล้วก็ตอบคำถามคุณแม่คุณพ่อนะคะ ที่กำลังมีปัญหาในการเลี้ยงลูกนะคะ ตั้งครรภ์คลอดหลังคลอดค่ะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ วันนี้นะคะ พี่กัลก็มาพร้อมกับความรู้ดีๆค่ะ ไลฟ์วันอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลด้วยนะคะ น้องสองเดือนนะคะ ยังน้องยังมองเหมือนยังมองไม่เห็นเลย แม่ลองทดสอบนะคะ โดยการใช้แบบ เออสิ่งของแล้วกันเนาะ สิ่งของวางประมาณ <coughs> สามสิบเซนติเมตรหรือหนึ่งฟุตนะคะ แล้วให้น้องมองตามสิ โดยสิ่งของนั้นเน้นเป็นแบบสีแบบเขียวแดงดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาให้เขามองนะคะ แล้วให้เขามองตาม หันไปขวาทีนะคะ กลับมานะคะ แล้วก็ไปทางนี้ที แล้วดูว่าเขามองตามไหม ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีไปตรวจนะคะ คุณแม่กนกขวัญบอกว่าเปลี่ยนนมให้ลูกกินสูตรสองตอนแปดเดือน ตอนนี้ขวบกว่าแล้วค่ะ สามารถให้เปลี่ยนเป็นสูตรสามได้เลยไหม อืม จริงๆแล้วนะคะ แนะนำว่าให้เป็นนม ยู เอช ที ได้เลย ขวบ ขวบกว่าแล้วนะคะ หนึ่งขวบกินนม ยู เอช ที เลยค่ะ ง่ายเจาะหลอดดูดนะคะ รถหัดเดินจำเป็นไหม ไม่จำเป็นและอาจจะทำให้เสี่ยงอันตรายนะคะ รถหัดเดินเนี่ยมีข้อเสียนะคะ คืออาจจะทำให้น้องเดินเซ เดินเขย่งเท้าได้นะคะ เพราะว่าลักษณะของการที่รถหัดเดินเนี่ยน้องจะมีการใช้ปลายปลายเท้าเนี่ยไถตัว อันนี้คือเรื่องของพัฒนาการที่อาจจะผิดปกตินะคะ เดินผิดปกติคือเดินเซเดินเขย่ง และเขามีงานวิจัยบอกว่าเด็กที่ใช้รถหัดเดินเนี่ย นานหลายชั่วโมงในต่อวันเนี่ยจะมีผลทำให้เดินช้าด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ รถหัดเดินจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายเยอะมาก เพราะว่ารถหัดเดินเนี่ยพอเด็กอยู่ในรถหัดเดินจะทำให้เขามีความสามารถในการเคลื่อนตัวเนี่ยพี่กันจำตัวเลขไม่ได้แต่คือเร็วมากค่ะ ภายในกี่นาทีเนี่ยน้องไปได้ไกลมากที่เราคิดไม่ถึงมันเลยมีข่าวว่าไอ้รถหัดเด็กอยู่ในรถหัดเดินแล้วออกไปหน้าถนนถูกรถเหยียบ เด็กใช้รถหัดเดินแล้วตกจากที่สูงตกบ้านนะคะ มีคลิปให้ดูเยอะเลย อันนี้ก็คือสรุปแล้วไม่จำเป็นไม่แนะนำนะคะสำหรับรถหัดเดินที่ที่มีล้อไถไปได้เนี่ยไม่เอานะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็จะมีรถหัดเดินที่แบบจริงๆเราเรียกว่ารถหัดเดินเราติดปากนะคะ แต่บางทีบางอันเนี่ยมันจะเป็นรถแบบ เหมือน jumper หรือว่า เป็นรถวงกลมเป็นแบบที่นั่งวงกลมแล้วให้เด็กนั่งอยู่ข้างใน แล้วก็เล่นของในนั้น แล้วก็กระโดดดึงๆเนี่ยได้มีแต่ว่าถ้าเป็นหัดเดินที่มีล้อไถไม่ไม่โอเคนะคะ น้องเป็นโคลิกนะคะ เป็นเฉพาะเด็กนมแม่ไหม ไม่ค่ะ ไม่นะคะ เพราะว่า นมแม่ไม่ได้ทำให้น้องเป็นโคลิก แล้วนมแม่จริงๆแล้วบางทีเนี่ยนมพี่ไม่รู้นะ คืออาจจะช่วยลดโคลิกได้นมแม่ เพราะนมแม่เนี่ยย่อยง่ายนะคะ มันทำให้น้องไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของปวดท้องท้องอืด ยกเว้นแบบเอออาจจะเด็กกินนมส่วนหน้ามากอะไรเงี้ยไม่สบายท้อง มีแก๊สเยอะ มีลมเยอะ ก็อาจจะทำให้ร้องงอแงแบบโคลิกได้ คือปัจจัยของโคลิกเนี่ยยังไม่มีใครแน่ชัด แต่มันมีปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญก็คือเรื่องปัญหาลมในท้อง แม่ลองกลับไปดูเรื่องของลมในท้อง ถ้ากินนมส่วนหน้ามาก หรือกินนมที่มันไหลเร็วไหลแรงเนี่ยอาจจะมีท้องอืดได้ ไม่นมแม่ไม่ใช่สาเหตุ แต่มีแนวโน้มที่จะช่วยลดซะด้วยซ้ำนะคะ ของอาการโคลิก เออ อย่างลูกพี่กันสองคน พี่กันเนี่ย คนแรกพี่กันไม่ได้ success เรื่องของนมแม่บอกเลยนะคะ ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ลูกได้กินนมแม่แค่สามเดือนนะคะ พี่กันมีลูกห่างคนโตมสองคนเล็กปหนึ่งเนาะ สมัยนั้นคืออยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แต่ไม่มีใครให้คำแนะนำ ไม่รู้จะถามใคร ไม่รู้จะปรึกษาใคร ทำยังไง เครื่องปั๊มนมเอาจริงๆ รู้จักแต่เครื่องหัวแดงๆอ่ะ เออ ไอ้ที่ไม่ใช่เครื่อง ไอ้ตัวดูดหัวแดงอันนั้นอ่ะ ตอน ตอนสมัยลูกคนโตอ่ะ บีบทิ้งนี่คือหัวนมแตกเลือด เลือดสาดอะค่ะ เนาะ อันนั้นนะ แต่ลูกคนโตพี่กันเป็นโคลิกนะ อืม คนเล็ก คนเล็กมากินนมแม่สำเร็จก็ ไม่มีอาการโคลิกนะคะ อันนี้โดยของพี่กันนะคะ หกเดือนนะคะ กินนมชงกลางวันไม่ถึงยี่สิบออนเลยค่ะ เออ แล้วกลางคืนอีกนะคะ เบ็ดเสร็จ หกเดือนทั้งวันได้ยี่สิบสี่ออนถือว่าโอเคนะคะ นมแม่เอาออกจากตู้เย็นสามารถอยู่ได้กี่ชั่วโมงคะ ถ้าอากาศเย็นน้อยกว่า ยี่สิบห้า องศาหรือเปิดแอร์เนี่ยก็สี่ชั่วโมง ถ้าไม่ได้เปิดแอร์นะคะ มากกว่า ยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิห้องมากกว่า ยี่สิบห้า องศาก็ได้หนึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ ฝากติดตามเพจพี่กันด้วยนะคะ เพจพี่กัลนมแม่ แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่นะคะ มีสาระดีๆนะคะ ช่วยให้แม่ที่ เลี้ยงลูก กำลังเลี้ยงลูกหรือว่าตั้งครรภ์นะคะ หรือช่วงหลังคลอดเนี่ย ใช้ชีวิตได้ดูแลตัวเองได้นะคะ ถ้ามีคำถามนะคะ ให้ถามนะคะ ใต้คอมเมนต์ เวลาพี่กันโพสต์อะไรก็ให้ถามใต้ ใต้โพสต์นั้นนะคะ เอ่อ แล้วก็ติดตามเพจพี่กันค่ะ ก็จะมีการไลฟ์ตอบคำถามให้เป็นประจำนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หัวใจ นะคะ แล้วก็ทุกท่านที่ช่วยกันแชร์ให้กับพี่กันนะคะ สวัสดีค่ะ